สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์ และคุณกำลังฟัง Food Doctor Podcast รายการที่จะทำให้คุณทั้งผอมและสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน หัวข้อที่เรานะครับจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องกินชาบูหนึ่งมื้อจะได้รับโซเดียมไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โซเดียมเนี่ยส่งผลยังไงกับร่างกายบ้าง วันหนึ่งเราต้องได้รับโซเดียมเท่าไหร่ถึงจะสุขภาพดี
ค่ะ โอ้โฮ วันนี้สายชาบูห้ามพลาดนะคะ
นะครับ ก็ท่านผู้ฟังหลายท่านก็คงจะชอบทานชาบูกันใช่ไหม
อืม
เพราะเป็นอาหารยอดฮิตที่แบบว่าเครียดเครียดเลิกงานมาก็อ่ะนัดกับเพื่อนซะหน่อยนะครับ
ใช่ สังสรรค์กัน
ชาบูสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คุณอันเคยชอบชาบูไหมฮะ
ก็จริง ๆ เป็นคนชอบอยู่แล้วนะคะ จะไม่ค่อยชอบแนวปิ้งย่าง เพราะว่าปิ้งย่างรู้สึกว่าบางทีมันแบบไหม้ ๆ อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าชาบูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอาหารร้อน
อ่า
ๆลวกสุก
อืม
อา ความรู้สึกเราก็เลยแบบ เออ น่าจะ น่าจะเซฟกว่า
ได้กินกับครอบครัว
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าพูดคุยกับเพื่อน แต่ถ้าแนวปิ้งย่างหัวจะเหม็นด้วย
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ ตัวเหม็นหมดเลย
<laughs> นะครับ ก็หลักๆของชาบูนะครับ เขาจะมีส่วนประกอบอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นน้ำซุป
อืม
มีน้ำจิ้ม
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้อสัตว์จิ้มชาบู
อา ก็คืออาจจะเป็นพวกหมูหมัก ไก่หมัก อะไรต่าง
ใช่นะครับผม ก็ในตัวในตัวน้ำซุปก่อนเลย
ๆ ค่ะ
นะครับ น้ำซุปเนี่ยมีการประมาณกันนะครับว่าในหนึ่งชามถ้าเราซดหมด เราจะได้โซเดียมไปมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมครับ
หนึ่ง ชาม เดี๋ยวก่อนนะคะ
หนึ่งชาม
หมายถึงว่าตักออกมาจากในหม้อ แล้วก็อยู่ในถ้วยของเราในชามหนึ่ง
อ่า ใช่ ประมาณสอง สองถ้วย สองกระบวย
อ๋อ ประมาณ สอง กระบวย ได้เท่าไรนะคะ
อ่า
หนึ่งพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม
โอ้โฮ
นะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรได้รับเกิน สองพัน มิลลิกรัมครับ
อย่างงี้ก็จบแล้วสิคะ สอง ถ้วย
<laughs> ครบโควต้าหนึ่งวัน
<laughs> ค่ะ
นี่แค่น้ำซุปนะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วยิ่งถ้าเกิดร้านไหนเนี่ยเขาใช้ซุปก้อนเนี่ยคุณอัน
อืม
เคยเห็นพวกซุปก้อนปรุงรสไหม
ค่ะ
ให้ทายครับ อันนี้หมอให้ทาย ซุปก้อนหนึ่งก้อนเล็กๆเนี่ยเทียบเท่ากับน้ำปลากี่ช้อนชา
เทียบเท่ากับน้ำปลาใช่ไหมคะกี่ช้อน
อืม
สัก สัก ห้า ช้อนชาได้ไหมคะ?
เจ็ดช้อนชาครับคุณอัน
โอ้โฮ <chuckles> คิดว่าเยอะแล้วนะ
<laughs>
ห้า ช้อนชา
ในซุปก้อนนะครับ ก็คือมีโซเดียมเนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย มิลลิกรัมเลยครับ
อื้อฮือ
อ่ะ นึก นึกภาพว่าถ้าคุณอันทำสุกี้เองที่บ้าน
ค่ะ
แล้วใส่ซุปก้อนไปสองก้อน
ตายแล้ว
ห้าพันสองร้อย มิลลิกรัมนะ
<chuckles> โอ้ ตายแล้ว
<laughs> นี่เกินโควต้าฮะ
ค่ะ อุ๊ย แต่ว่าอยากถามประเด็นหนึ่งก่อนค่ะว่า
ครับ
คือการที่โซเดียมสูงเนี่ย แล้วมันส่งผลยังไงกับร่างกายเหรอคะคุณหมอ?
อืม เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ โซเดียมนะครับ คือ ให้นึกแบบนี้โซเดียมไปที่ไหนน้ำจะไปด้วยเสมอ สมมุติเรากินโซเดียมเข้าไปในในลำไส้เราถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะครับเขาก็จะดึงน้ำเข้าสู่กระแสเลือดเช่นกัน ทำให้เกิดภาวะ
อืม
มีน้ำคั่งในระบบร่างกายเยอะเกินไปครับ
หรือภาษาชาวบ้านที่จะเรียกว่าบวมน้ำ อย่างงี้เหรอ?
บวมน้ำทำให้ความดันโลหิตสูง
อ๋อ
อ่า แล้วพอน้ำในระบบมากขึ้นก็ส่งผลต่อให้ไตเราทำงานหนักครับ
อืม เหมือน เหมือนไตต้องทำหน้าที่ในการขับน้ำ ขับของเสียออก
ขับน้ำขับโซเดียมออกปรับสมดุลระบบน้ำและเกลือแร่
อ๋อ
ไตก็เลยทำงานหนักครับอ่ะแล้วพอไตทำงานหนักปุ๊บก็ส่งผลทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นด้วย
อื
อ่าวันนั้นหมอคุยกับน้องของหมอเองที่เป็นหมอไต
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับหมอถามเขาเลยครับว่า ในมุมมองของหมอไตเนี่ยการกินโซเดียมเยอะๆมันส่งผลยังไงกับไต
อืม ๆ ค่ะ
เขาบอกว่าไอตัวโซเดียมเนี่ยเมื่อมันเข้าไปที่หน่วยกรองของไตแล้วเนี่ยเขาจะไปทำลายโดยตรงเลยฮะในตัวหน่วยของท่อไต
อืม
อ่าแล้วพอหน่วยของท่อไตถูกทำลายไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันเหมือนเกิดผังผืด
อื
อ่าเกิดผังผืดแล้วตัวเกิดผังผืดเนี่ยก็ทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาบางทีก็จะเจอว่าโปรตีนรั่วออกมาทางปัสสาวะได้แบบเนี้ย
ม อืม
อืม
คือเมื่อกี้แปลว่าการที่เรารับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูงเนี่ย
ครับ
ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง แล้วก็อาจจะส่งผลกับไต
อืม
ไตทำงานหนักอีก
ใช่ ไตวาย
พอ ไตวายโปรตีนรั่วใช่ไหมคะ?
อืม โปรตีนรั่วยิ่งโปรตีนรั่วก็ยิ่งไตเสื่อมหนักอีก ไตเสื่อมอาจจะส่งผลต่อความดันโลหิตสูงอีก
โอ้โฮ
ทุกมุมมองครับ
โอ้ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ในมุมของเรื่องลดน้ำหนักด้วย
อืม
มันส่งผลยังไงบ้างอะคะ?
อ่ะให้คุณอันจินตนาการแบบนี้สมมติ คุณอันหิวมาเลยนะ
อืม
หมอเนี่ยเอาเฟรนช์ฟราย โรยเกลือกับไม่โรยเกลือให้คุณอันกิน
ค่ะ
อันไหนคุณอันคิดว่าจะกินได้มากกว่ากันครับ
เอาจริง ๆ นะคะ ยังไงโรยเกลือก็อร่อยกว่าอยู่แล้วค่ะ
กินได้มากกว่าอย่างชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าในมุมมองลดน้ำหนักเนี่ย การใส่โซเดียมเยอะหรือเกลือเยอะทำให้คุณกินมากขึ้นอาจจะเกิด calorie overload ได้รับพลังงานเกิน
อืม
มีโอกาสทำให้อ้วนครับ
อื
อืม
ม เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ไหมมันทุกทิศทุกทางเลยครับ
โอ้โฮ
เริ่มต้นที่โซเดียม
โอ้โฮ <laughs> เมื่อกี้จากโซเดียมอย่างเดียวนี่ลามมาหลายอย่างเลยนะคะ
<laughs> ลามมาโรคอ้วนแล้วพอโรคอ้วนก็เกิดโหอีกหลายสิบโรคตามมามากมายเห็นไหม
อื
ปรับโซเดียมอันเดียวอาจจะดีขึ้นเลยก็ได้นะ
ม ค่ะ แล้วอย่างงี้คุณหมอมี มีทางเลือกให้หน่อยไหมคะว่า เอ๊ะ เอาแล้วถ้าเราอยากจะไปกินชาบูอยู่ดีอะ
ครับ
แล้วเราจะหลีกเลี่ยงการได้รับโซเดียมเยอะๆได้ยังไง
เหมือนที่เราคุยกันตอนแรกเนาะโซเดียมอยู่ในน้ำซุปเยอะมากๆครับ
ค่ะ
สังเกตเวลาคุณอันจบมื้อกินสุกี้หรือชาบูอะกลับมาบ้าน
คอแห้ง
คอแห้งกินน้ำเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่พอใช่ปะ
อา อันนี้จริง จริงค่ะ
ตื่นมาเจ็บคอบางคนลิ้นชาเลย
อื
นี่แหละคือปริมาณโซเดียมที่เยอะก็คำแนะนำแรกคืออย่าซดน้ำซุปหมด
ม ค่ะ น้ำซุปด้วย แล้วก็น้ำจิ้มด้วยค่ะจริง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยจริงๆเขามีไว้จิ้มนะ
ๆ แล้ว
<laughs> บางบางคนเนี่ยเขาเอาน้ำจิ้มไปราดเลย
เป็นน้ำซอสค่ะ <laughs>
เป็นน้ำซอส บางคนชอบมากก็คือตักน้ำจิ้มเนี่ยเข้าปากไปเลย
อื้อฮือ เค็มสุด ๆ
เค็มสุดๆน้ำจิ้มหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยให้โซเดียมสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยมิลลิกรัมเลยครับ
โอ้ ตายแล้ว
แปลว่าถ้าคุณกินแค่สองช้อนโต๊ะก็เกือบเจ็ดร้อยมิลลิกรัมแล้วนะ
ค่ะ
คือมันรวมฮิตทุกอย่างเลยครับในมื้อชาบูอันนึงอ่ะ
อืม
อืมนะ
น้ำซุป แล้วก็ซอสจิ้ม แล้วมีอะไรอีกไหมคะ?
ซอสจิ้ม ก็คืออ่ะคำแนะนำต่อมาคือน้ำจิ้มให้จิ้มอย่าราด
อา ค่ะ
นะครับอีกอันนึงคือกลุ่มพวกเนื้อสัตว์นะครับที่เราสั่ง
อืม
เป็นไปได้หลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์แปรรูปครับเช่นไส้กรอกแฮมหมูยอเบคอนพวกเนี้ย
อืม อือ ๆ ๆ
โซเดียมสูงแบบสุด
อืม ลูกชิ้น อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ๆใช่เอาแค่ร้อยกรัมของเขานะร้อยกรัมเนี่ยให้โซเดียมพันมิลลิกรัมแล้วอะ
<chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากหลีกเลี่ยงนะก็เปลี่ยนพวกเนี้ยมาเป็นพวกเนื้อขาวก่อนก็ได้พวกไก่พวกปลา
ค่ะ
โซเดียมก็จะลดลงมาประมาณสามเท่าแล้วนะ
อ๋อ หรือไม่ก็เป็นพวกเห็ด
กินพวกเห็ด
ข้าวโพด ผักต่าง
ใช่กินพวกนี้เข้าไปก่อน
ๆ อ๋อ
นะครับก็จะปลอดภัยจากชาบู
อืม อย่างน้อยก็คืออร่อยไปด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าทำลายสุขภาพมาก
ถูกต้องใช่เลยครับผม
คุณหมอคะ อันนี้มีอีกประเด็นหนึ่ง สมมุติว่าตายแล้วเพิ่งมาฟังพอดแคสต์อันนี้นะคะแต่ว่าทานชาบูบ่อยมาก
อืม ครับผม
แล้วทานไปเยอะเลยมีวิธี
เยอะมาก
มีวิธีในการช่วยลดโซเดียมที่รับเข้าไปแล้วยังไงได้บ้างไหมคะ?
จริงๆร่างกายเราเหมือนเครื่องจักรเนาะเขามีมีเหมือนกลไกในการขับโซเดียมออก
ค่ะ
อ่าเราได้รับเข้าไปเยอะใช่ไหมเขาก็จะบังคับให้เราหิวน้ำเพื่อเอาน้ำไปไล่โซเดียมนะครับในคนที่ไตดีอ่ะก็ยังโชคดีครับที่ขับโซเดียมออกมาได้
อ๋อ ค่ะ
วันที่เราไม่กินชาบูนั่นแหละเป็นวันที่เราดีท็อกซ์
อ๋อ
อานะครับก็ร่างกายของเรานะจริงๆแล้วเราถูกวิวัฒนาการมาหลายล้านปีสมัยก่อนนู้นน่ะหลายล้านปีก่อนน่ะเราไม่ได้กินโซเดียมเยอะเท่านี้นะครับคุณอัน
ค่ะ
ลองนึกภาพนะสมัยยุคหินน่ะเรามีที่เหยาะเกลือ
อ๋อ ๆ ค่ะ
อ่าเราไม่มีเราอยู่ในป่าในถ้ำกัน
ค่ะ อา
นะครับสมัยนั้นเนี่ยคนได้รับโซเดียมประมาณแค่หนึ่งในสี่ช้อนชาต่อวันเท่านั้นเอง
น้อยมากเลยนะคะ หนึ่งในสี่ ช้อน ช้อนชาด้วยนะคะ
ใช่แล้วพอมนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วเขาเริ่มใช้โซเดียมครับในการแบบว่า preserve อาหารหรือว่า
อื
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ถนอมอาหาร
ถนอมอาหารเขาก็เริ่มใช้
เก็บอาหารได้นานขึ้น
เกลือนี่แหละ มาเป็นการหมัก
อื
มาเป็นการดองนะครับ
ม
เพื่อให้กินได้นานๆเนาะ
ค่ะ
อ่ามีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าเพียงแค่คุณนะครับ ตัดโซเดียมเนี่ยหรือตัดเกลือออกได้แค่ครึ่งช้อนชาต่อวัน จะสามารถลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองลงได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โฮ ตัดแค่วันละนิด
ใช่แค่ครึ่งช้อนชาต่อวัน แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจนะครับ ลงได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อื้อฮือ
นี่เลยนี่เลยนะครับ ก็หลายคนต้องการงานวิจัยที่มันเป็นการเทสเนาะ
ค่ะ
อ่าทางการแพทย์เขาจะเรียกงานวิจัยแบบเนี้ยว่าเป็น อาร์ ซี ที
อืม
เป็นการทดลอง
ค่ะ
นะครับ เขานำกลุ่มคนที่ความดันโลหิตสูงมา
อืม
แบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
นะครับ กลุ่มนึงเนี่ยก็ลองให้ตัดโซเดียมออก
อืม
ปรากฏว่ากลุ่มที่ตัดโซเดียมออกเนี่ยความดันลดลงเลยครับ
อื
อ่า
ม
แล้วใส่ยาหลอกเข้าไป ความดันก็ไม่ขึ้นครับ
อืม
แต่พอกลับมาให้โซเดียมใหม่ ความดันพุ่งเลยครับ
แปลว่ามีผลโดยตรงไม่เกี่ยวกับจิตวิทยา
มีผลโดยตรงเลยครับ ตัวโซเดียมทำให้ความดันโลหิตสูง
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีเคสที่น่าสนใจครับ ก็คืออาจารย์ของหมอแบงค์เอง
ค่ะ
ที่ชื่อว่าดรวอเตอร์เคมเนอร์ฮะ
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยประมาณปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
ค่ะ
ประมาณกี่ปีก่อนนะ เกือบร้อยปีก่อนนะ
ค่ะ
อ่า ดรเคมเนอร์เนี่ยเขารักษาคนไข้ยังไงรู้ไหม
ยังไงคะ?
คนไข้เขาอะอ้วนมาก ความดันโลหิตสูงแบบ สองร้อยสี่สิบ ทับ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวล่างอะ
โอ้โฮ
สูงมากๆครับ
<chuckles>
แล้วเขาอะเลยใช้กระบวนการแบบว่าสอนคนไข้ปรับอาหารเฉยๆ
ค่ะ
ให้กิน low salt diet ครับ
อืม ก็คือ Low โซเดียม ไขกัน
low sodium
อา
ใช่เลยให้กินแค่ข้าว ผลไม้ น้ำผลไม้ แล้วก็น้ำตาล
อืม
ก็คือไม่มีโซเดียมปรุงเลยนะ
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคนไข้เขาอะความดันจาก สองร้อยสี่สิบ ตัวบน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวล่างอะเหลือ หนึ่งร้อยห้า ตัวบนและ แปดสิบ ตัวล่างครับ
เวลากี่เดือนคะ?
เป็นระยะเวลา แปดถึงเก้า เดือนครับ
หมายถึงว่า แปดถึงเก้า เดือนที่ปรับการทานอาหารเนี่ย ความดันกลับมาปกติเลย
กลับมาปกติเลย นี่คือใช้อาหารแบบรักษาโรค เขาเลยถูกยกย่องเป็นบิดาแห่งวงการอาหารสมัยใหม่ฮะ
อื ม โอ้โฮ
อ่า คำถามก็คือ อ้าว แล้วทำไมดรเคมเนอร์ถึงไม่ใช้ยาลดความดัน
ใช่ค่ะ
เพราะสมัยนั้นน่ะยังไม่มียาความดันผลิตครับ
ก็เลยต้องใช้การทดลองโดยนำอาหารปกติ
ถูกต้อง
ดู อ๋อ
นี่แหละเขาเลยเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Rice Diet ครับ ที่เป็นสูตรกินข้าว กินผลไม้เหมือนปู่ย่าตายายเรา
โอ้ เจ๋งมากเลยค่ะอันนี้
นี่ ลดได้นะครับ หลายคนฟังมา ก็อยากจะรู้แล้วว่าอ้าวแล้ววันหนึ่งกินเกลือได้มากน้อยแค่ไหน
อาใช่ๆคือต้องบอกว่าทุกวันเนี้ยเรามีต้องไปทานอาหารนอกบ้านทานกับคนอื่นด้วยอะเนาะ
ครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่จะต้องมีเกลือหรือว่ามีโซเดียมเข้าร่างกาย
อืม นะครับ
แล้วอย่างงี้ทายทานได้ขนาดไหนคะคุณหมอ
อย่างนี้ครับ ในตัวเกลือเนาะ มันจะมีโครงสร้างทางเคมีที่ชื่อว่าโซเดียมคลอไรด์
ค่ะ
อ่า ประกอบด้วยโซเดียมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคลอไรด์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เวลาที่เราทานเกลือเข้าไปก็จะได้โซเดียมเนาะ ปริมาณนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ช้อนชาต่อวันเท่านั้นเอง
คือไม่เกินหนึ่งช้อนชา
ไม่เกินหนึ่ง ช้อนชาต่อวัน เพราะ หนึ่ง ช้อนชาของเกลือเนี่ย เท่ากับ สองพัน มิลลิกรัมแล้ว
อือหือ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วอย่างนี้เวลาถ้าเราไปสั่งอาหารนอกบ้านเนี่ยเอาอย่างนี้คืออันกำลังนึกภาพถึงความเป็นจริงเนาะเราก็ต้องบอกเขาว่าปรุงอาหารขอไม่ใส่ผงชูรส
ครับ ไม่ใส่ผงชูรส
อ่ะก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่พวกซอสปรุงรสนะคะหรือซอสถั่วเหลือง
ครับ
มันก็น่าจะต้องมีโซเดียมอยู่แล้ว
มีแน่นอน ถ้าเกิดอาหารข้างนอกนะ เพราะฉะนั้นคนที่ติดตามหมอแบงค์มานานๆเนี่ย หมอจะเหมือนสนับสนุนเขาอะให้ทำอาหารเองที่บ้านมากกว่า เพราะหลักคิดหลักคิดของแม่ค้าครับ เขาจะต้องใส่เครื่องปรุงให้เรารู้สึกอร่อย
อืม
คือเขาจะไม่ได้คิดว่าจะทำไงให้ให้คนกินสุขภาพดี
อ่ะถูกถูกเขาเข้าใจค่ะเพราะว่าอาหารมันต้องอร่อยนะคะคุณหมอ
<laughs> ใช่ไหมเขาก็เลยต้องปรุงแบบขั้นสุดให้กับลูกค้า
ค่ะ
เพื่อติด แต่เวลาเราทำอาหารเองอะแนวคิดมันคนละอย่างครับคุณอัน
อืม
เราจะปรุงอาหารให้เราสุขภาพดี
ค่ะ
เออ คนละแนวคิดกัน
โอเค อันพอเข้าใจแล้วแหละว่าตอนเนี้ยเหมือนเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่างน้อยต้องไม่เกินหนึ่งช้อนชาต่อวัน
หนึ่งช้อนชาต่อวัน
อ่าแต่ว่าถ้าจากปกติที่เราเคยอาจจะทานเยอะสมมติว่าเราไปสั่งอาหารทานนอกบ้านไม่เคยบอกเขาว่าแม่ค้าไม่ใส่ผงชูรสอันนี้เราอาจจะบอกเขาว่าไม่ใส่ผงชูรส
อืม ไม่ใส่ผงชูรส
อ่ามันก็จะช่วย save เราไปได้อีกอ่าอย่างน้อยลดได้สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ดีอ่าโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ ก็ยังดี ใช่ครับ หรือน้ำจิ้มก็ใช้จิ้มเหมือนเดิม
ไม่ใช่ใช้ราด
ไม่ใช้ราด
อ่า
น้ำซุปก็นิดหน่อยถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืมกินพอหายอยาก
ใช่ ไม่ซดแบบซดหมดอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจเลยค่ะโอ้วันนี้แค่ประเด็นโซเดียมอย่างเดียวนี้เยอะมาก
ไม่เอา <laughs> นะครับ มันไหม
มีมีอีกไหมคะคุณหมอ
มีครับ ก็ถ้าหนึ่งหนึ่งช้อนชาของเกลือนะนี่คือ limit ต่อวัน แต่ถ้าเป็นพวกน้ำปลาซีอิ๊วก็จะประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ ช้อนชาครับ
อ่า
เพราะมันเหมือนเกลือละลายน้ำเนาะ
อืมอืมอืมค่ะ
อ่าจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ สุดท้ายสุดท้าย ถ้าเราไม่ใช้โซเดียมหรือว่าเกลือโซเดียมในการปรุงอาหาร ปัจจุบันจะมีผลิตภัณฑ์พวกเกลือโพแทสเซียมมาแทน
เกลือโพแทสเซียมเป็นยังไงเหรอคะ
ใช่ ปกติแล้วเมื่อกี้เนาะเกลือโครงสร้างทางเคมีเขาคือโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า งั้นเราไม่ใช้โซเดียมคลอไรด์แล้ว เราใช้เป็นโพแทสเซียมคลอไรด์มาแทน
อืม
ซึ่งมีความเค็มคล้ายๆกับโซเดียมคลอไรด์ครับ
อ
อ่าเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเกลือโพแทสเซียมแทน
ืม อืมค่ะ
คำถามคือดีกว่าไหม
ค่ะ
และต้องระวังอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่า เราคุยกับประเด็นนี้กันเนาะ ในงานวิจัยประเภท อาร์ ซี ที นะครับ ที่เป็นการ test เนาะ กว่า สิบ อาร์ ซี ที เนี่ยเขาบอกว่าเกลือโพแทสเซียมคลอไรด์ครับ ช่วยลดความดันได้จริงได้มากกว่าเกลือโซเดียมคลอไรด์ครับ
ค่ะ
อืม เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจริงๆแล้วขาดโพแทสเซียมนะ
อืม
อืม ถ้าเกิดว่าเราได้รับโพแทสเซียมเข้าไปอ่ะ ความดันจะลดลงครับ อืม
จริงๆแล้วโพแทสเซียมถ้าอันเข้าใจไม่ผิดจะมีในผลไม้ไม่ใช่เหรอคะคุณหมอ
ใช่ อันนั้นในรูปแบบธรรมชาติ
อ๋อแต่อันนี้จะเป็นแบบสังเคราะห์เป็นเกลือโพแทสเซียม
นะครับ เป็นเกลือโพแทสเซียมที่อาจจะไม่ได้สังเคราะห์นะ มาจากธรรมชาติเหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็มาจากพวกแร่ธาตุต่างๆ ในหินในอะไรแบบเนี้ยสกัดออกมา
ค่ะ อ๋อ
ความเค็มเนี่ยคล้ายๆกัน
อ๋อแต่ว่า
ดีกว่า
ในแง่ส่งผลสุขภาพอันนี้ก็จะดีกว่าเกลือโซเดียม
ดีกว่าใช่ครับ ในมุมของลดความดันนะครับ
ค่ะ
มีงานวิจัยครับ เขาทำในคนจีน
ค่ะ
เขาเปลี่ยนเกลือโซเดียมออกครึ่งหนึ่ง แล้วกลายเป็นโพแทสเซียมครึ่งหนึ่งผสมเข้าไปโดยที่คนทานอ่ะไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าสามารถลดความดันได้ในกลุ่มที่เราเปลี่ยนเกลือโพแทสเซียมเข้าไป โดยที่เขาไม่รู้ว่ากินเกลือโพแทสเซียมอยู่
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะครับ ความดันดีเลย
อ
นะครับ
ื
แล้วก็หลายคนจะกังวลเรื่องความปลอดภัยเนาะ
ม ค่ะ
ว่าเราได้รับเกลือโพแทสเซียมเข้าไปจะจะเป็นอะไรไหมนะครับ ก็มีงานวิจัยอีกชุดหนึ่งครับ เพื่อ test ความปลอดภัยนะครับ เขาเนี่ยนำคนที่ปกติเนาะมาลองกินเกลือโพแทสเซียม
ค่ะ
สามพัน มิลลิกรัมต่อวัน
เยอะมาก <chuckles>
อ่า เป็นระยะเวลานานนะ ผลปรากฏว่าก็ไม่เกิดผลข้างเคียงอะไรครับ
อ
อ่า
ื ม
นักวิจัยก็เลยบอกว่าตั้งสมมติฐานว่าจริงๆแล้วอ่ะในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์อ่ะมนุษย์เราอ่ะกินโพแทสเซียมเยอะกันมากอยู่แล้วจากพวกอาหารธรรมชาติครับ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เรากินโซเดียมกันมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมนะ
โอ้โฮ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีอีกงานวิจัยลองให้มนุษย์เนี่ยกินมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมของเกลือโพแทสเซียมฮะ
ค่ะ
เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วัน
ค่ะ
ก็ไม่เกิดผลข้างเคียงอะไรครับ
โอ้โฮ
ในคนปกติ เพราะฉะนั้นปลอดภัยมากๆ
แต่คือโอเคค่ะปริมาณมันเยอะมากจนกำลังคิดว่ารสชาติมันต้องเค็มมากเลยนะคะถ้าขนาดนั้น
อ่า อาจจะต้องลองนะครับ ถ้าใส่กับพวกอาหารคาวก็จะ รสชาติคล้ายๆกับเกลือปกติเรา
อ่า
อ่าแต่ถ้าไปใส่กับแนวอาหารหวานอย่างเช่นบางคนกิน
อ่า โอเคค่ะ
กินแตงโมโรยเกลือปกติอะเขาจะรู้สึกว่ามันหวานขึ้น บางคนเขากินแบบนั้นอ่ะแตงโมจิ้มเกลือ
อ๋อ
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเกลือโพแทสเซียมอาจจะไม่เข้าก็ได้
อืม
ต้องลองดูเข้ากับอาหารบางอย่าง
อื
นะครับอืม
มค่ะ แปลว่าอันเนี้ยอันสรุปแล้วก็คือว่าถ้ามีตัวเลือกระหว่างเกลือโพแทสเซียมกับเกลือโซเดียมให้เราเลือกเกลือโพแทสเซียมจะดีกว่า
เกลือโพแทสเซียมจะดีกว่า
โอเค
แต่ข้อควรระวังครับ
ค่ะ
มี ในกลุ่มคนที่เป็นโรคไตที่เป็นระยะสามขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเคยมีประวัติทางการแพทย์นะว่า เคยมีโพแทสเซียมถึงหกแล้วอะเกินหกขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยให้ระวังเกลือโพแทสเซียมครับ
อื
แต่ในคนที่ยังไม่เคยมีประวัติโพแทสเซียมสูงในเลือด
ม
อาจจะแค่แบบต่ำกว่าห้าอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้เกลือโพแทสเซียมได้ครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย
อืม โอเคค่ะ โอ้ ดีที่สุดเลยก็คือลดการกินโซเดียมลง
ลดการกินโซเดียมลงนะครับ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนะครับ หลายคนก็กังวลว่ามาทานอาหารแนว แพลนต์เบสต์ อย่างเช่น กล้วยแบบนี้โพแทสเซียมสูง ต้องกังวลไหม
อืม
อ่าคำตอบคือไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้กินแนว แพลนต์เบสต์ อยู่แล้ว เราเป็นมนุษย์กินพืชอะ
ค่ะ
นะครับ ก็ปลอดภัยปลอดภัยมาก
อันว่าเดี๋ยวเรื่องประเด็นผลไม้เนี่ยอาจจะต้องไว้ค่อยมี อี พี ถัดไปในการคุยดีกว่าค่ะ
เนาะ
เพราะว่าคนเนี่ยก็จะมีประเด็นกังวลเรื่องทั้งโพแทสเซียมสูงด้วย หรือว่าน้ำตาลอาจจะสูงไปด้วย
ครับผม
อ่า อันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันยาวๆอีกทีนึงดีกว่า
ก็ยังเป็นความเข้าใจผิดของสังคมเราอยู่เนาะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
นะครับ
ก็สำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ได้นะความรู้เยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของเกลือโซเดียมนะคะ แล้วก็สิ่งที่ส่งผลกับสุขภาพของเรา
อืม ครับ
ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากให้เราเนี่ย เอ่อ ค่อยๆเลือกแล้วก็ลองปรับให้มันเข้ากับวิถีชีวิตเราดูนะคะ ยังไงก็ทางสายกลางค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เรารู้แล้วว่าทางที่ดีคืออะไรเนาะ
ใช่นะครับ
เราก็พยายามปรับเปลี่ยนไป ทีนี้ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องหมอแบงค์ food doctor นะคะ
ครับผม
หรือเราจะอ่านหนังสือก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้คุณหมอก็มีหนังสือนะคะ
อืม
ออกมาชื่อว่าอะไรนะคะคุณหมอ
ผอมทันทีสุขภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า
เปิดตัวมาวันแรกก็ติดอันดับหนึ่งในหมวดอาหารและสุขภาพเลยครับ
โอ้โห
ยังไม่ลงจากชาร์ตสักทีครับ ต่อเนื่องยาวนานมา
<chuckles>
สามถึงสี่ เดือนละ
ค่ะ
นะครับ
เป็นหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็มีรูปภาพประกอบนะคะ ยังไงก็ลองไปติดตามได้ที่ ไลน์ แอดไซน์ นะคะ Food Doctor ตามด้วยหมายเลขหนึ่งนะคะ
ครับผมอืม
ค่ะ สำหรับอี พี นี้ก็ลาทุกคนไปก่อน
ลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนกินชาบูอย่างมีความสุข <laughs> นะครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor ครับผม
ขอบคุณค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ